สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ต้องการสินเชื่อของออมสินนะครับ ก็สามารถที่จะไปขอยื่นกู้ได้ โดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับ วิธีการขอกู้ก็ง่ายๆครับ กู้ผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ วิธีการลงทะเบียนกู้เงินนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการลงทะเบียนนะครับ กู้เงิน 50,000 บาทนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการนะครับ ก็ไปที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่จะมีสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับ ต้องเป็นสินเชื่อนี้นะครับ ที่เปิดโอกาสให้พ่อค้า แม่ค้า ผู้ประกอบการอาชีพอิสระ และก็ผู้มีรายได้ประจำนะครับ ที่จะมายื่นกู้นะครับผม เอกสารในการกู้เงินก็มีนิดเดียวครับผม ก็สามารถที่จะยื่นเอกสารด้วยนะครับ ก็มีบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากออมสินนะครับ แล้วก็เป็น เอกสารแสดงรายได้นะครับสำหรับผู้มีรายได้ประจำก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็บัตร สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากนะครับ เสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ กดลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเงื่อนไข พอเงื่อนไขทั้งหมดก็กดต่อไปนะครับ ยอมรับเงื่อนไขท่านก็ไปกรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลส่วนตัวนะครับผมเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ กรอกให้ครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่อยู่หมู่บ้านตำบลนะครับ อายุเพศนะครับ รายได้เท่าไหร่นะครับ ก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมไล่กรอกทีละขั้นตอนนะครับผมไม่ยากครับผมกรอกข้อมูลตามที่แบบฟอร์มเขาให้เลย เสร็จแล้วมากรอก ตัวอักษรพิเศษนะครับ ก็กด ลงทะเบียนนะครับ แต่ถ้าหากกดไปแล้วลงทะเบียนไม่ครบนะครับ ก็จะแจ้งตัวอักษรสีแดงนะครับว่า ขั้นตอนไหนเมนูไหนที่เรายังไม่กรอกบ้าง แล้วก็กรอกให้ครบครับ กรอกครบแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ นี่ข้อมูลการลงทะเบียนก็ไม่ยากครับ นิดเดียวนะครับ ลงนิดเดียว เสร็จแล้วระบบก็จะประมวลผลนะครับ ส่งให้เจ้าที่สินเชื่อของธนาคารออมสินพิจารณานะครับ ก็จะมีการติดต่อเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะกู้เงินของธนาคารออมสิน โดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ วิธีการลงทะเบียนง่ายๆครับ ใครที่ไม่เข้าใจก็ย้อนดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ